สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็กลับมากับแพทอัปเดตประจำวันที่ 14 สิงหาคมนะคะ วันนี้มีออร่าสีสวยเข้ามาทั้งหมด 12 บวก 1 สีนะคะ แต่ละสีได้มาจากไหนไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะสีแรก Crimson Radiant นะคะ แล้วก็ Trinity Ember นะคะ สองสีนี้ได้มาจากตู้เดโคนะคะ อย่าลืมไปโยกตู้กันนะคะ มีเรทคูณ2ด้วยช่วงนี้ ต่อมานะคะ อีก 6 สีต่อไปนี้จะได้มาจากไข่เซนนะคะ สีแรก เวอร์แดนฮาโล ต่อมานะคะ โซล่าแฟร์ สีต่อมาค่ะ Inferno Bird สีที่ 4 นะคะ Rose Radiant สีต่อมาค่ะ Celestial Dawn ว้าย สีนี้สวยมาก ทั้ง 6 สีนี้นะคะ ว้าย อะไรอีกอันนึงสิ อันสุดท้ายนะคะ Amethyst Beige นะคะ Amethyst Beige ทั้ง 6 สีนี้นะคะ ได้มาจากไข่เซนนั่นเองค่ะ ไปต่อกันเลยนะคะ อีก 2 สีนี้ก็คือได้มาจากกล่อง My X ที่เปิดได้ฉายานะคะ Abyssal View สีดำที่ทุกคนตามหานะคะ เหมือนโดนของเวอร์ ต่อกันเลยที่ Divine Lumina นะคะ สีนี้ก็แอบสวยอยู่ อีก 2 สีสุดท้ายนะคะ Asher Spirit และสีสุดท้ายที่เป็นระดับมิติกชิ้นเดียวนะคะ Prismatic Sky นะคะ สองสีนี้ได้มาจากขุดนะคะ ก็คือ Azure Spirit แล้วก็ Prismatic Sky ค่ะ ได้มาจากขุดนั่นเอง อีกสีสุดท้ายนะคะ ได้มาจากโปรเติมเงิน 999 หน้าเว็บนะคะ หมดเขตวันที่ 17 นี้นะคะ นี่เลย เห็นไหม สีนี้นะคะ โปรเติมเงิน 999 นะคะ ได้ DE ด้วย อย่าลืมไปเติมเอาออร่ากันนะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบกันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ